เป็นไงบ้างพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก
ครับเรื่องแรกเลยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับ
กดดันไหมคะพระเอกเรื่องแรก
กดดันไหมคะ
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างคือเอ่อยิ่งบวกกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รีเมคมาแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สามแต่ก็ผมก็เชื่อว่าทุกเวอร์ชั่นมันจะแตกต่างแล้วก็มีเสน่ห์ของตัวเองครับ
เรามีกังวลเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ยาก
อย่างแบบเรื่องสำเนียงการพูดอะไรอย่าง
ภาษาอะไรอย่างงี้
เอ่อความจริงก็ไม่กังวลแล้วนะครับเพราะว่าก็ฝึกที่ผ่านมาสี่เดือนนี้ก็ฝึกเรื่องภาษาฝึกเรื่อง
อา
acting ฝึกเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับ
อย่างรอเรือชัดเนาะ
ชัดครับรอเรือ
<laughs>
ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับละครเรื่องนี้
ครับก็มีครับเพราะว่าเรื่องนี้มัน character ก็แตกต่างไปจากเอ่อเจ้าชาย
อืม
โดยสิ้นเชิงเลยก็มีไปไปดูไปเรียนรู้การเป็นนักธุรกิจการเอ่อทำธุรกิจการอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
อืม
ครับ
สำหรับพอเราได้เป็นพระเอกค่ะหลายคนจะมองว่าเพราะความสัมพันธ์
กับ
กับเอ่อสตางค์หรือ
สตางค์
น้องสตางค์หรือ
เปล่าเลยได้เป็นพระเอก
ครับ
เปล่า
เราคิดว่ายังไงบ้างสำหรับข่าวนี้
สนิทอะไรกัน
คิดว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าเลยทำให้ได้เป็นพระเอก
อ๋อไม่คิดครับเรื่องนี้ผมว่าผู้ใหญ่เอ่อผู้ใหญ่ทั้งที่ช่องกับทั้งที่กันตนาเป็นคนเอ่อดูเรื่องเนี้ยครับ
อืม
มีโอกาสได้คุยกับน้องไหมคะ?
คุยบ้างครับคุยบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งครับ
อืม
อย่างคนจับตามองแล้วเรื่องนี้เราจะเครียดหรือว่านอยไหมคะ?
ไม่ครับเฉยๆครับ
อืม สำหรับความสัมพันธ์กับน้องเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ?
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นเพื่อนกันคือเขาก็ไปเรียนต่างประเทศ
อืม
ก็เพิ่งกลับมาได้ไม่นานซึ่งผมก็ทำงานอยู่เรื่อยๆครับก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
อืม
เจอกันไหมคะ?
ได้เจอได้คุยไหม
นานๆทีครับนานๆทีก็มีเจอบ้างแต่ก็ยุ่งกันหมดแหละครับ
อืมสนิท
เรียกว่าเป็นสาวที่สนิทที่สุดไหมเอ่ย
ก็เป็นเพื่อนสนิทครับสนิทครับ
เป็นแค่เพื่อนเนาะ
อืม
<chuckles>
อย่างนี้ในเรื่องราวของวงการค่ะเราก็อาจจะเป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยเรามีปรึกษาหรือว่าเขาให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
<chuckles> ทางทาง
น้องสตางค์
เอ่อส่วนใหญ่เรื่องการให้คำแนะนำเรื่องอะไรพวกนี้จะเป็นที่เอ่อกันตนา Casting Center ครับแล้วก็ครูอ้อผมก็มาฝึกเรียนการแสดงที่นี่ครับ
ค่ะ อืม พี่ตุ๊กตามีพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ครับ
แบบว่า เออ เราคุยกับลูกสาว อะไรอย่างเงี้ย
ลูกสาวอะไร
<chuckles> ไม่มีครับไม่มีครับ
อื
อย่าง
มี
ม
ร่วมงานกับพี่ตุ๊กตามีแบบ
ห่วงห่วงไหมคะคุณแม่เขาห่วงไหม
<chuckles>
อะไรนะครับ
คุณแม่เขาห่วงไหมคะ?
เออก็ก็น่าจะนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
<chuckles> อืม ต่อจากนี้ถ้าเกิดจะถูกจับตามองระหว่างหลุยส์กับสตางค์
<chuckles>
อย่างเงี้ย เราจะกดดันไหมคะ?
ก็ไม่กดดันครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันครับก็ไม่มีอะไรครับ
เรียกว่ามีโอกาสพัฒนาเป็นคนพิเศษไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตก็ต้องดูอีกทีครับ
อืม แล้วเขาใช่สเปกเราไหมคะ?
เออก็ก็น่าจะใช่ครับสเปคมันก็กว้างอยู่ครับ
มีลุ้น
มีโอกาสพัฒนาใช่ไหมครับอนาคต
<chuckles> อันนี้ไม่ทราบเลยครับเรื่องของอนาคตครับ
<chuckles>
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครคุยด้วยนอกจากสตางค์ใช่ไหมคะ
มีใครคุยด้วยไหมคะ?
คือก็เอ่อก็มีเป็นเพื่อนๆก็มีอะไรแบบเนี้ยครับ <chuckles>
อย่างพี่ตุ๊กตานี่ไฟเขียวไหมคะ?
อ๋อนี่ผมไม่ทราบครับ <chuckles>